ความแตกต่างระหว่างตะเกียงไส้เดียวกับ2ไส้เป็นยังไงไปดูกัน เปรียบเทียบกันระหว่างรุ่น 286A ไส้เดียว กับรุ่น 288 2 ไส้ ปริมาตรความจุความสูงความยาวเท่ากันทุกอย่างมีความแตกต่างกันเพียงแค่1ไส้และ2ไส้ แม้แต่อะไหล่ก็ยังร่วมใช้ใน part เดียวกัน เขาว่ากันว่าตะเกียง2ไส้จะสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงเยอะกว่า แต่จากประสบการณ์ที่ใช้มา มันก็แตกต่างกันนิดเดียว แล้วเขาก็ว่ากันว่าตะเกียง2ไส้มีค่าความสว่างที่มากกว่า แต่ประเมินด้วยสายตามันก็สว่างพอๆกัน เพราะความสว่างของตะเกียงนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของไส้ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ยกตัวอย่างเช่น ชนิดของเชื้อเพลิง การตั้งค่านมหนู หรือแม้กระทั่งชนิดของไส้ที่มีทั้งแบบสว่างใส และแบบ warm นวล เพราะฉะนั้นมันพอๆกันเรื่องของความสว่าง แต่สิ่งที่แตกต่างคือรัศมีของแสงที่กระจายออกไป ตะเกียงหนึ่งไส้จะถูกท่ออากาศชุด burn บดบังแสงเอาไว้ทำให้รัศมีของแสงที่เปล่งออกไป ไม่ทั่วถึง ในขณะที่2ไส้รัศมีของแสงมันสว่างได้รอบทิศ 360 องศา เลยทำให้คนเข้าใจว่ามันสว่างกว่านั่นเอง จับไส้เดียวมาฉายเดี่ยวลองสังเกตกันให้ดีๆ เพราะอีกฝั่งมันจะมีเงารัศมีมาบดบัง ในขณะที่2ไส้กระจายแสงได้ดีกว่า 360 องศาไม่มีอะไรมาบดบัง มาจุดคู่กันจะสัมผัสได้ว่าตะเกียงสองไส้จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า นั่นหมายความว่าถ้าเราจุดในช่วงเวลาที่อากาศหนาว ตะเกียงสองไส้จะให้ความอบอุ่นเรามากกว่าตะเกียงหนึ่งไส้นั่นเอง ข้อเสียของ2ไส้คือ 1 เราจะใช้ทรัพยากรที่เยอะกว่า เพราะว่าเราต้องผูกถึง2ไส้มันถึงจะใช้งานได้ครับ 2 เราจำเป็นต้องพกไส้สำรองไปเยอะๆ ต่อให้มันไม่แตกพร้อมกันก็เถอะ แต่ก็กันไว้ก่อน 3 เรื่องเชื้อเพลิงและอัตราการบริโภคน้ำมันตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้น มันก็สิ้นเปลืองกว่ากันนิดเดียว ส่วนข้อดีนั้น 1 คือรัศมีของแสงสว่างที่กระจายเป็นวงกว้างตามที่เห็นตัวอย่างในต้นคลิป 2 จะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าให้ความอบอุ่นได้ดีในเวลาที่มีอากาศหนาว ถ้าให้หลับตานึกถึงความรู้สึกในการใช้งาน ไส้เดียวจะมีความรวดเร็วปราดเปรียว ในขณะที่2ไส้จะมีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่า ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลย เอาตรงๆไม่ว่าจะจุด1ไส้หรือ2ไส้ แต่ถ้าเธอไม่สนใจมันก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะจุดไส้1หรือไส้2เขาไม่แม้แต่ชายตามองมึงก็หมาหัวเน่าอยู่ดี ต่อให้ลากมาจุดสัก10ไส้ก็สู้คนในใจของเขาไม่ได้บอกเลย ขึ้นต้นอย่างหรูตอนจบมาลงที่กูได้ยังไงไปดีกว่า